ก็ตายก็ตายเขานั่งดอก
มันหลับลึกบ่แม่
อย่าไปกวนมัน
หมีขาว
เกียน
เข้ามาหน่อยเร็ว ตัวนี้ปลอกคอผู้ใดหลุดนี่
ตัวใดล่ะมันหลุดออกสิไหน
เขาจองตัวใดล่ะ
ตัวขาวๆตัว
บ่แม่นมันยังอยู่อยู่
โอ้ยบ่ได้หลุด
มันก็มีสองอัน บักอันนี้บ่ตื่นน่ะบักลายดอก
กิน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  มันบ่ค่อยหิวติ เมื่อวานมันกินดีเบิดทุกโตยามมื้อแลง ได้แล้วได้ที่แล้วดูดแล้ว อะ
คือจั่งหมีอ้วนมันอิ่มแล้วตัวนี้
ว่าบ่หิวติไป ไปล่ะมามามา มันบ่ไปหาแม่มันได้มาหาแม่เพีย
มันได้กินนมงัวเนาะ แม่นบ่ให้กินนมเด้อแม่นย่างหนี
กิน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 
ของผู้ใดเอาอิหยังผูกคอมันน่ะ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปท่านกินมา ถ่ายวิดีโอ
สายอิหยัง
ถ่ายวิดีโอมันถูดนม
หึ เออมันจะกินคน คือจั่งหมีนี่
เออเดี๋ยวสิได้กินอยู่
ขาว เขาก็เหมือนตาเขาคือเอาไปเลี้ยงไว้แท้แม่
เก๋
มันสิใหญ่อยู่บ่
เก๋ถ้าเขาไปหาแม่นั่นว่าแม่เป็นแม่มัน <laughs> แม่มาป้อนนมมันคู่มือ
ตอนตั้งแต่มันเหมือนตาบ่
เออตายตายมันว่าแม่เป็นแม่มันเหรอ
มันเหมือนตาแล้วอีแม่ก็ให้นมให้มันได้บ่
เออ อิ่มยังอิ่มยัง อ่ะอิ่มละอิ่มละเออเดี๋ยวแม่จะให้กินอยู่ โอ้ห้องคักแท้เนาะห้องคักแท้เนาะขี้จ้อย มามา เออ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 ได้กินแล้ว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  เอากิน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 
เอาเสือกหยังมาผูกคอมันนี่
ไอ้หมิวไอ้หมิวปลูกไอ้หมิวหมายสิเอา เอา เอากินลูกกิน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  เอาดูดดูด
ตัวลายบางแก้วบ่มีคนเอาบ่
อืม พี่ออยจะไปเลี้ยง เอาทำก็กินกลับไปไปกินนมแม่ไป
มันคือลายบางแก้วอะ
ไปกินนมแม่ปวดขา
แต่ว่าหางบ่ดอกเอ้ยหางดอกอยู่หน่อยๆ
เอาดูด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  เอาดูดจะกินหรือไม่กิน
ตัวนี้คือจอยใช่มันหน่อยกว่าหมู่
อืม
ตัวนี้มันออกก่อนหมู่มันเลยอ้วน
อืม
อ้วน
<laughs> เบิดแล้วเอาขวดนมไหมแม่นะ นะ จกนมมาสิเติมนม เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อิ่มบ่อิ่มเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตั้งไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 